ให้ความรู้ในเรื่องของการทำการตลาด การให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ รวมถึงในเรื่องของศาสตร์ด้านศิลปะ
การต่อยอดจากงานวิจัยเดิม แล้วก็เป็นการบริการวิชาการที่ส่งผลกระทบให้เกิดการพัฒนาแล้วก็การยกระดับรายได้ให้กับคนในพื้นที่
นำลวดลายอัตลักษณ์ที่ทางกลุ่มสามารถทำได้เนี่ยค่ะมาต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สวัสดีค่ะก็โครงการการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้อัตลักษณ์ลวดลายผลิตภัณฑ์กระจูดของกลุ่มศิลปาชีพบ้านทอนอามานจังหวัดนราธิวาสนะคะเรามีคณะทำงานด้วยกันห้าท่านค่ะท่านแรกก็คือดิฉันเองนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ปวีณาเจอรงค์นะคะหัวหน้าโครงการแล้วก็ยังมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชินิเพนมลิสุวรรณนะคะอาจารย์ธีรยุทธ์มูเลงอาจารย์อับดุลเราะห์มานสาและทั้งสี่ท่านแรกเนี่ยมาจากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะแล้วก็ท่านสุดท้ายค่ะก็คืออาจารย์รุษณีสุสารอนะคะอาจารย์เป็นอาจารย์ศิลปะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะแล้วก็ที่มาของการเริ่มโครงการของเรานะคะก็มาจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชินิเพนมลิสุวรรณนะคะที่ได้เคยลงไปทำวิจัยนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันว่าที่มาของโครงการเราเป็นยังไงนะคะ
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มาจากงานวิจัยในชื่ออัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์กระจูดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เราค้นพบว่ามีลวดลายที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจากการจักสานผลิตภัณฑ์กระจูดในทั้งหมดนะคะ สี่สิบ ลวดลายด้วยกัน สี่สิบ ลวดลายนี้แบ่งออกเป็น สาม รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือลายดั้งเดิม ลายดั้งเดิมมาจากลายที่การสืบทอดจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเป็นระยะเวลา สองร้อยถึงสามร้อย ปีนะคะ โดยใช้วัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่ การลอกเลียนแบบนะคะ แม่น้ำลำธารหรือว่าอุปกรณ์สิ่งของธนูในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลวดลายที่เป็นลายดั้งเดิม ลายที่สองนะคะ ประเภทที่สองก็คือลายใหม่ค่ะ ลายใหม่คือลายที่เกิดขึ้นนะคะ ในระยะเวลาที่เป็นระยะเวลาปัจจุบันนะคะ จากคนรุ่นคนรุ่นใหม่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นลายใหม่ ในส่วนของลายที่สามค่ะ ประเภทที่สามนะคะ ก็คือลายผสม จากการผสมผสานของลายดั้งเดิมและลวดลายใหม่ แต่สิ่งที่งานวิจัยเรื่องนี้นะคะ ค้นพบ เราก็ค้นพบว่าลวดลายดังกล่าวนะคะ เป็นลวดลายที่ เอ่อ เป็นลวดลายดั้งเดิมที่ มีการใช้สีนะคะ การใช้เฉดสีที่เป็นสีจากธรรมชาตินะคะ เป็นสีที่เป็นสีพื้นพื้นฐานที่ยังไม่เข้าสู่สีสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ จากงานวิจัยค่ะจะต้องเข้าสู่กระบวนการนะคะบริการวิชาการเพื่อที่จะต่อยอดงานวิจัย จากผลงานวิจัยที่เราค้นพบเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาต่อยอดโดยใช้โครงการนี้ค่ะมาต่อยอดเพื่อพัฒนาในเรื่องของคนรุ่นใหม่ที่จะมาสืบทอดนะคะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งในเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการทำการตลาดเนื่องจากกลุ่มนะคะมีปัญหาในเรื่องของการทำการตลาดเพราะฉะนั้นงานนี้ค่ะโครงการบริการวิชาการนี้จะไปช่วยเหลือกลุ่มนะคะในเรื่องของการทำตลาดซึ่งกลุ่มค่ะเป็นกลุ่มศิลปาชีพชื่อกลุ่มศิลปาชีพบ้านทอนอามานนะคะกลุ่มนี้จะได้รับโครงการนะคะจากสมเด็จพระพันปีหลวงในการส่งเสริมศิลปาชีพแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์กระจูดซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะมาสร้างรายได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่เพราะฉะนั้นโครงการบริการวิชาการที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็ได้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะจะเป็นการต่อยอดจากงานวิจัยเดิมแล้วก็เป็นการบริการวิชาการที่ส่งผลกระทบให้เกิดการพัฒนาแล้วก็การยกระดับรายได้ให้กับคนในพื้นที่ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
จริงเราเชื่อมโยงกับงานวิจัยตั้งแต่การนำผลการวิจัยของดรชินิเพนนะคะมาร่วมกับงานโครงการบริการวิชาการในครั้งนี้นะคะโดยนำลวดลายอัตลักษณ์ที่ทางกลุ่มสามารถทำได้เนี่ยค่ะมาต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะรวมถึงการดำเนินโครงการบริการวิชาการนี้นะคะเราได้ดีไซน์กระบวนการทำงานให้เป็นในลักษณะของการวิจัยนะคะตั้งแต่การพัฒนาเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลก่อนที่จะนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ สิ่งที่เราเข้าไปดำเนินงานกับทางกลุ่มศิลปาชีพบ้านทอนอามานะคะเริ่มตั้งแต่การฝึกทักษะในเรื่องของความความเป็นผู้ประกอบการของเขานะคะอย่างเช่นการให้ความรู้ในเรื่องของการทำการตลาดการให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่รวมถึงในเรื่องของศาสตร์ด้านศิลปะนะคะซึ่งเราได้ท่านอาจารย์รุษณีนะคะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเนี่ยค่ะก็มาให้องค์ความรู้นะคะหลังจากที่เราพัฒนาทักษะของผู้ประกอบการแล้วนะคะเราก็ได้ดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกันนะคะกับทางผู้ประกอบการโดยที่เรามีการดูกระแสหรือว่าเทรนด์ความนิยมของผู้บริโภคณเวลานั้นเนี่ยเทรนด์มินิมอลกำลังมาแรงนะคะดังนั้นการดีไซน์ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราจึงออกมาในรูปของผลิตภัณฑ์สองเซตด้วยกันนะคะเซตที่หนึ่งก็คือ minimal bag set นะคะก็คือผลิตภัณฑ์กระจูดนะคะที่มีการ จักสานร่วมกับใบลานนะคะซึ่งเน้นสีโทนเรียบง่ายนะคะออกมาเป็นเซตกระเป๋าตรงนี้เลยนะคะจำนวนห้าใบแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็จะเป็น minimal home and outdoor set นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการตกแต่งบ้านหรือว่าวางในบ้านหรืออาจจะไปนั่งเล่นในสวนได้นะคะดังที่เห็นตรงนี้นะคะ สำหรับผลตอบรับนะคะจริงๆพอเราผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะเราก็ได้ไปลองนำเสนอให้กับคนที่น่าจะเป็นลูกค้าของเรานะคะปรากฏว่าก็มีคนสนใจแล้วก็อยากที่จะสั่งนะคะแต่ว่าในช่วงเวลาที่มีคำสั่งซื้อจากลูกค้าค่ะตอนนั้นก็จะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในช่วงภาคใต้ตอนบนซึ่งเกี่ยวข้องอะไรนะคะในส่วนของภาคใต้ตอนบนโซนพัทลุงเนี่ยค่ะจะเป็นแหล่งซัพพลายเออร์หรือว่าวัตถุดิบที่เป็นใบลานนะคะเรารับใบลานกลุ่มเนี่ยรับใบลานมาจากที่นั่นเมื่อที่นั่นน้ำท่วมแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบใบลานเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือว่าผลิตเป็นกระเป๋าให้เราได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีการ pre-order เข้ามาเมื่อไหร่ที่กลุ่มมีความพร้อมเนี่ยค่ะก็มีลูกค้าที่รอรับกระเป๋าอยู่ค่ะอันนี้ก็เป็น feedback คร่าวๆนะคะส่วนผลิตภัณฑ์ที่ตกแต่งบ้านที่ใช้กระจูดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ไม่ได้ผสมใบลานเนี่ยก็มีการคำสั่งซื้อจากลูกค้ามาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตกแต่งภายในบ้านซึ่งเป็นกระแสที่มาจากช่วงหลังโควิดที่คนอยู่บ้านมากขึ้นชอบแต่งบ้านมากขึ้นค่ะทางกลุ่มเขาก็ชอบนะคะโดยเฉพาะประธานกลุ่มเพราะว่าจริงๆหลักๆเนี่ยประธานกลุ่มเขาอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือว่าศักยภาพในของการขายมากนักนะคะเขาถนัดในเรื่องของการผลิตซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะผลิตสินค้าส่งออกต่างประเทศก็จะมีลูกค้าที่ซื้อไปจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นนะคะเมื่อทางทีมของเราเนี่ยค่ะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เนี่ยเขาสามารถที่จะมีเหมือนแคตตาล็อกผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยค่ะได้เลือกซื้อมากขึ้นซึ่งในตัวอย่างต้นแบบผลิตภัณฑ์ที่เราทำให้เนี่ยค่ะก็จะไปเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ได้เสนอให้กับลูกค้าที่มักจะสั่งซื้อออเดอร์เข้ามาได้เลือกด้วยเขาก็ happy ค่ะเพราะว่ามีสินค้าที่มากขึ้นนะคะรวมถึงโดยเฉพาะกระเป๋ากระจูดเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็น product แบบแรกที่มีการผสมผสานวัตถุดิบนะคะกระจูดกับใบลานค่ะ สำหรับการต่อยอดนะจริงๆอันอันนี้เราก็อยากจะทำให้ได้ในในปีแรกนะคะในเรื่องของการให้เขาลองขายออนไลน์แต่ว่าเราก็พยายามละนะคะในเรื่องของการพัฒนาทักษะแต่ว่าด้วย ผู้ประกอบการอาจจะยังไม่พร้อมเรื่องของ ไอ ที ขนาดนั้นนะคะดังนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากที่จะต่อยอดในปีที่สองเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยหาทายาทคนรุ่นใหม่ลูกหลานเนี่ยค่ะมารับ สานต่อการทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มากขึ้นอันนี้สิ่งที่ทางทีมงานของเราเนี่ยคาดหวังค่ะความรู้สึกนะคะที่ได้ทำโครงการนี้ก็มีความสุขนะคะที่ได้ทำงานกับคณะทำงานหรือว่าทีมงานที่ พูดจากันเข้าใจนะคะรวมถึงผู้ประกอบการเองก็เช่นกันนะคะทุกครั้งที่เราลงไปในพื้นที่เนี่ยค่ะเราบอกว่าให้ อะไรที่มีความจำเป็นกับกลุ่มอะไรที่จะทำให้กลุ่มเนี่ยโตขึ้นได้เขาก็พร้อมที่จะร่วมมือกับเราหรือแม้กระทั่งอะไรที่เขายังไม่พร้อมหรืออะไรเนี่ยค่ะเราก็มีการแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะทำให้การดำเนินงานเนี่ยค่อนข้างราบรื่นแล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกมีความสุขแล้วก็ประทับใจนะคะก็คือโครงการของเราเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่ในศาสตร์ศาสตร์เดียวนะคะเรามีการทำงานร่วมกับคณาจารย์ในภาคนิเทศศาสตร์นะคะในด้านการค้าสมัยใหม่ในด้านบัญชีที่สำคัญมีการทำงานร่วมกันกับอาจารย์จาก อาจารย์ศิลปะนะคะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะซึ่งมีความภูมิใจอ่ะที่ได้ทำงานกับอาจารย์หลากสาขาแล้วก็หลากสถาบันค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะโดยเฉพาะทางสวพนะคะที่เปิดโอกาสให้พวกเรานะคะนักวิจัยทั้ง สี่ห้า ท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมพัฒนาผู้ประกอบการนะคะซึ่งแค่ไม่ใช่แค่ในพื้นที่จังหวัดยะลาแต่ว่าในสามจังหวัดเลยก็ขอขอบคุณค่ะ